สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะมาทำขนมโตเกียวแพนเค้กไส้ครีมคัสตาร์ดเป็นเมนูง่ายๆทำออกมาแล้วรสชาติอร่อยเด็กๆชอบไปเริ่มทำกันได้เลยครับ วันนี้แจ็คใช้ผลิตภัณฑ์ของ อิมพีเรียล นะครับเป็นแป้งแพนเค้กสำเร็จมีสามรสชาตินั่นก็คือ แป้งสำหรับทำแพนเค้กตราอิมพีเรียล ช็อกโกแลตแพนเค้กมิกซ์ตราอิมพีเรียลแป้งสำเร็จรูปสำหรับทำแพนเค้กรสช็อกโกแลต บัตเตอร์แพนเค้กมิกซ์แป้งสำเร็จรูปสำหรับทำแพนเค้กกลิ่นเนยตราอิมพีเรียลในวันนี้แจ็คจะเลือกใช้สองรสชาตินะครับนั่นก็คือแป้งสำหรับทำแพนเค้กและช็อกโกแลตแพนเค้กมิกซ์ให้เราเตรียมอ่างผสมมา ตอกไข่ไก่เบอร์สองลงไปหนึ่งฟอง แล้วเทนมจืดตามลงไปหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร แล้วใช้ตะกร้อมือตีไข่ให้แตก พอเข้ากันดีแล้วก็พอแล้วครับทีนี้ให้เราใส่แป้งสำหรับทำแพนเค้กตราอิมพีเรียลลงไปสองร้อยกรัม แล้วคนให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วให้เราพักไว้ก่อน ทีนี้ก็ให้เรามาผสมแป้งช็อกโกแลตแพนเค้กมิกซ์ตราอิมพีเรียลเตรียมกระมังมาครับตอกไข่ไก่เบอร์สองลงไปหนึ่งฟอง แล้วเทนมจืดตามลงไปหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ตีให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วให้เราใส่แป้งช็อกโกแลตแพนเค้กมิกซ์ตราอิมพีเรียลลงไปสองร้อยกรัม เขาจะให้ช็อกโกแลตชิพมาด้วยนะครับเทแป้งลงไปได้เลยครับ แล้วคนให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วให้เราพักแป้งทั้งสองชนิดไว้เป็นเวลาสิบห้านาที ระหว่างที่พักแป้งแจ็คก็จะมาทำไส้คัสตาร์ดกันนะครับแจ็คเลือกใช้ครีมมี่คัสผงคัสตาร์ดสำเร็จรูปตราอิมพีเรียลเริ่มทำกันได้เลยครับ ให้เราเตรียมน้ำเย็นใส่ภาชนะมาหกร้อยมิลลิลิตร แล้วเทผงคัสตาร์ดสำเร็จรูปลงไปสองร้อยกรัม ตามด้วยเนยจืดละลายหนึ่งร้อยกรัม ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับไส้ครีมคัสตาร์ด หืมสะดวกรวดเร็วมากๆกลิ่นหอมนะครับเดี๋ยวขอชิมดูก่อน หืม อร่อยหวานหอมทีนี้เราก็ไปเริ่มทำขนมกันได้เลย ให้เราตั้งกระทะใช้กระทะเทฟลอนนะครับจุดไฟใช้ไฟอ่อน หยอดแป้งแพนเค้กลงไปหนึ่งกระบวยเล็กๆแล้วใช้ก้นกระบวยวนจากด้านในออกด้านนอกให้แป้งบางลง บีบแป้งช็อกโกแลตแพนเค้กมิกลงไปสร้างลวดลายและความสวยงามแล้วรอให้ฟองอากาศในแป้งกระจายตัวให้ทั่วๆแล้วสังเกตดูขอบของแป้งนะครับถ้าขอบของแป้งมีความแห้งแสดงว่าแป้งเริ่มสุกแล้วก็ใส่ไส้ครีมคัสตาร์ดลงไปได้เลยตามด้วยช็อกโกแลตชิพ ทีนี้ก็แซะขนมออกจากกระทะ ม้วนขึ้นมาได้เลยครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะหมดดูกันอีกรอบครับหยอดแป้งแล้ววนจากด้านในออกด้านนอกให้แป้งบางลงบีบแป้งช็อกโกแลตแพนเค้กมิกซ์สร้างลวดลาย พอแป้งสุกก็ใส่ไส้ครีมคัสตาร์ดลงไปตามด้วยช็อกโกแลตชิพ แล้วก็แซะขนมออกจากกระทะม้วนขึ้นมาได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับโตเกียวแพนเค้กนุ่มอร่อยทอดสวยอวดได้ทุกมิกมาชิมกันดูครับ อืม แป้งนุ่มมากไส้ก็อร่อยทางบ้านลองไปซื้อมาทำทานกันดูนะครับอร่อยทำง่ายวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ